สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ปูนาไทยในต่างแดนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้วนะคะ4 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ ปูนาก็มาเวลานะคะ ได้เวลานัดนะคะเพื่อนๆ เวลานัดนะคะ เวลานัดของปูนาค่ะเพื่อนๆอุ้ยเพื่อนๆค่ะดูท้องฟ้าค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ ปูนาได้เวลานัดแล้วนะคะ ได้เวลานัดอะไร เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาตามปูนาดูค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปตามนัดนะคะเพื่อนๆ มาดูดอกมะม่วงก่อนค่ะ ดูมะม่วงก่อนนะคะ ดูสิมะม่วง มะม่วงเยอะมากเพื่อนๆ ลูกเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ลูกเล็กๆเต็มเลยนะคะ ปีนี้นะคะเพื่อนๆ ปูนาจะได้มะม่วงกินเยอะเลย ดูสิคะ ดอกมะม่วงค่ะเพื่อนๆ นี่ลูกอ่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ สงสัยมะม่วงจะเยอะมากปีนี้ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ ได้เวลานัดแล้วค่ะ เนี่ยต้นมะพร้าวอีกหน่อยก็จะได้กินมะพร้าวแล้วนะคะ มาค่ะมา มา มา นี่ ได้เวลานัดแล้วค่ะ น้องปลา น้องปลาเอ้ย อยู่กันไหม นี่แหละคือคนที่ปูนานัดไว้นะคะ โอ้ย ดูสิตัวใหญ่มาก เพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวปูนาจะโยนลงไปนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆโอ้ตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากโอ้โอ้ว้าวโอ้เห็นไหมเพื่อนๆมันโอ้ตัวใหญ่จริงๆอ้าวอ้าวว้าวโอ้สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว มีแต่ตัวอ้วนๆค่ะ ว้าวว้าวว้าว นี่แหละ ที่ปูนาวัดไว้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละ ต้องมาให้อาหารเขาทุกวันค่ะเพื่อนๆเฮ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้องโอ้ยดูสิ เขามาอวดโฉมมาอวดโฉมมาอวดหุ่นนะคะ แย่งกันทำไมล่ะลูกเอ้ย เอ้า เอ้า โอ้โห แข็งแรงมากเลยค่ะพี่น้อง ปลาตะเพียนตัวนี้แข็งแรงมากตอนนี้ ตอนนั้นเขาจะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ เขาจะไม่ค่อยแสดงตัวตนเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เขาแสดงตัวตนค่ะเพื่อนๆ ดูสินะคะ เขาลอยแสดงตัวตน ดูสิว่าเขาจะขึ้นมาไหม นั่น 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 เขาสู้ค่ะ แต่ก่อนเขาไม่กล้าสู้นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ โอ้โห หมดแล้วค่ะ นี่ให้แค่นี้แหละวันนี้ ให้เยอะไม่ได้นะคะ ถ้าให้เขาเยอะไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกิน ต้องให้วันละนิดนิด นี่ <laughs> นี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆ ที่หลังบ้านมาฝากเพื่อนๆค่ะ น้องปลาก็สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศที่หลังบ้านของปูนานะคะเพื่อนๆ บ่อปลานะคะ ปลาที่ปูนาไม่ได้เอามาเลี้ยงนะคะ เป็นปลาที่เขาอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนแรกๆเขาก็ ไม่มีปลานะคะเพื่อนๆ แต่ปูนาก็ คิดทำยังไงนะ เราจะมีปลามาอยู่ที่หลังบ้านเรา เราก็เลยมาให้อาหารเขาทุกวัน ช่วงแรกๆนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ไม่มีปลาเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีปลามาเลยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ให้เขาเรื่อยๆ ให้เรื่อยๆ ให้เรื่อยๆ มีแต่เต่านะคะ แต่ก่อน พอให้เขาไปเรื่อยๆอย่างนี้ เขาก็เริ่มมาค่ะเพื่อนๆเนี่ย จนทุกวันนี้นะคะ จะ2ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เอาบรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วนะคะเพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆเห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยมากนะคะเพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ขอบคุณ ทุกผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณที่มากระชับมิตร ขอบคุณสำหรับดาวแล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะ ขอให้เพื่อนๆประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ